หลักการพระศาสดาสอนอย่างนี้ นะเพราะนั้นอาตมาจะให้โยมดูพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาไว้ ให้เสมือนหนึ่งว่าโยมได้ฟังต่อหน้าพระพักพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยตนเอง นะโยมจะได้มีความมั่นใจว่าสิ่งที่บอกไปเนี่ยคือคำของพระศาสดา และเราจะได้เดินตามอย่างถูกต้อง นะ นั้นเราจะได้รู้หลักการว่าถ้าเราจะทำสมาธิเราจะเดินจงกรม เราจะวางจิตยังไงจะวางจิตอยู่กับกาย จิตเคลื่อนออกไปทำยังไงละความเพลิน แล้วตั้งจิตกลับมาที่เดิมคือกาย ละความเพลินให้เร็วขนาดไหนให้เร็วดุจกระพริบตา ใครได้เร็วดุจกระพริบตาผู้เจ้าชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะอย่างนี้ <coughs> นะคงพอเข้าใจเรื่องการภาวนานะ <laughs> มีใครสงสัยจะซักถามอะไรไหม อีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะเข้าใจผิดกันเรื่อยๆนะ <coughs> ในเรื่องของ วิญญาณขันธ์นะ สมมติว่ามีอยู่สองอารมณ์นะ จิตโยมเคยรู้อยู่กับลมหายใจ นะ แล้วหลุดไปคิดเรื่องอดีตอย่างนี้ ส่วนใหญ่เรามักจะคิดว่าวิญญาณขันธ์เนี่ย วิ่งไปสู่อารมณ์อันนี้จิตเราวิ่งไปโน้นจิตเราวิ่งไปนี้ จริงๆเราไม่ใช่ นะ การที่จิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างนี้ผู้เจ้าเรียกการมาการไป ขณะที่มีการมาการไปพระศาสดาจะบอกจะมีตายและมีเกิดนั่นคือจิตดวงนี้จะดับ จิตดวงใหม่จะเกิด ไม่ใช่ว่าจิต เคลื่อนจากลมหายใจวิ่งจุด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 ไปสู่อารมณ์อันนี้ไม่ใช่ นะ ถ้าสัจจะความจริงเป็นอย่างนั้นว่าจิตเคลื่อนไปวิ่งไปสู่อารมณ์นี้วิ่งไปสู่อารมณ์นี้แสดงว่าจิตก็เป็นนิจจังจิตก็ไม่ดับ จิตอยู่ตลอด ซึ่งไม่ใช่ พระศาสดาบอกว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืน จิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่รู้ <coughs> จึงมีมิจฉาทิฏฐิบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งเป็นความเห็นของสาติเกวัตบุตรผู้เจ้าจึงเรียกว่าเธอเป็นโมฆะบุรุษ นะ นั้นชาวพุทธเราส่วนใหญ่เราจะบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่ นะ วิญญาณเป็นธรรมชาติรู้ที่รู้ขึ้นมาแล้วก็ดับไปรู้ขึ้นมาแล้วก็ดับไป รู้ลมหายใจปั๊บแล้วก็ดับไปรู้อารมณ์นี้แล้วก็ดับไป แต่ความเร็วในการเกิดดับมันเร็วมากทำให้เรารู้สึกว่าวิญญาณเนี่ยเคลื่อนไป นะ จึงเรียกการมาการไปหรือเรียกว่าอาคติคติยานะ พระเจ้าบอกว่าณติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าการน้อมไปไม่มีถ้าจิตไม่น้อมไปการมาและการไปจะไม่มี นะ อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติถ้าการมาการไปไม่มี การเคลื่อนและการเกิดจะไม่มีเคลื่อนคือตายคือจุตินะอุปาตาอุบัติคือเกิด ถ้าการเคลื่อนไม่มีตายและเกิดจะไม่มี นะถ้าตายและเกิดไม่มีผู้เจ้าก็บอกนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ นะ ทำยังไงจะไม่ให้จิตมีการมาการไป นะ นั้นขณะที่จิตมีการมาการไปเคลื่อนไปสู่อารมณ์เนี่ยจะมีการดับของวิญญาณจะมีการเกิดของวิญญาณ นะ นั้นวิญญาณที่อยู่ในแต่ละอารมณ์ไม่ใช่ตัวเดียวกัน นะ แล้วใครเป็นคนที่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า คือสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเป็นผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน มีตัณหาเป็นเครื่องให้ผูกติดอยู่ในภพ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่วิญญาณ มันเป็นคนหลงในวิญญาณและเป็นคนหลงในเวทนาสัญญาสังขารหลงในรูป หลงในขันธ์ห้าผู้หลงเนี่ยหลงในขันธ์ห้า เข้ามายึดถือ และผู้เดียวกันนี้เมื่อได้ฝึกฝนตนเองตามมรรคมีองค์แปดแล้ว อวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นผู้นี้จะถูกเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติ นะ นั้นตัวเดียวกันเนี่ย ที่มีอวิชชาและเมื่อหมดอวิชชาตัวเดียวกันนี้ นะ เป็นผู้ที่ เข้าไปเสวยผลในวิมุตติ พระเจ้าจึงตรัสว่าวิมุตติญาณทัศนะนั้นตั้งอาศัยในวิมุตติ แต่เป็นธรรมชาติที่ละเอียดเท่ากัน นะ รวมทั้งหมดเรียกนิพพาน อย่างนี้ นะ ผู้นี้เป็นผู้เข้ามาหลงขันธ์ห้า นะนั้น ความรู้สึกเราเนี่ยเข้าใจถูกว่ามันต้องมีคนคนหนึ่งที่เวียนว่ายตายเกิด นะ แต่เรา ให้นิยามชื่อมันผิดเราไปเรียกมันว่าวิญญาณ ซึ่งพระเจ้าจะตำหนิมากว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ นั้นจึงเรียก สาติเกวัตบุตรว่าโมฆบุรุษ และจะไล่สาติออกจากความเป็นภิกษุด้วยซ้ำ นะบอกว่าเธอยังพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ นะ <coughs> นั้นให้เราเข้าใจว่า ผู้ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏคือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนะสิ่งนี้คือผู้หลง นะผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนะ วิญญาณไม่ได้ท่องเที่ยววิญญาณไม่ใช่ชีวิตวิญญาณเกิดดับตลอดเวลานะ นี่ให้เข้าใจอย่างนี้นะ จะได้เข้าใจถูกต้องไม่เป็นโมฆะบุรุษเหมือนที่พระเจ้าตำหนิ สาติเกวัตบุตรนะ <coughs> มีใครสงสัยประเด็นอื่นไหมเชิญได้นะ
ที่ว่าสมาธิมาปัญญาเกิดนะครับ วจนะกล่าวเรื่องนี้
ผู้เจ้าบอกว่า เมื่อสมาธิเกิดเนี่ยธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏเนี่ยคือจะเกิดปัญญานั่นเอง ปัญญาในทางพุทธศาสนาคืออะไรคือการเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ นั้นเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวแล้ว ในที่สุดจิตที่ตั้งมั่นก็จะจางคลายและดับไปเป็นธรรมดาเพราะจิตเกิดดับตลอดเวลา เราจะเห็นสัจจะความจริงของจิตว่าจิตไม่ใช่ตัวเราของเราจิตไม่เที่ยงจิตมีการแปรเปลี่ยนจิตมีการเกิดดับ จิตไม่ได้คงที่ แค่เห็นว่าจิตไม่คงที่มีการแปรเปลี่ยนเป็นโสดาปัตติมรรค พุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจเป็นของไม่เที่ยง บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นสัทธานุสารี จิตของเขาเนี่ยก้าวเข้าสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง นะเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ และไม่ควรที่จะทำกาละคือไม่ควรตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล นะ นั้นถ้าโยมเพียงแต่เห็นว่าจิตไม่เที่ยงแปรเปลี่ยน นั่นแหละโยมกำลังได้โสดาปัตติมรรค นะ มีปัญญาแล้ว มีปัญญาเพราะเห็นจิต มีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลา เราต้องให้จิตเนี่ยอยู่กับที่ที่เดียว นะ ไม่งั้นความเป็นตัวเราตัวฉันเนี่ยมันจะเคลื่อนไปพร้อมกับจิตเพราะเรากำลังหลงว่าจิตเป็นเรา เมื่อจิตอยู่กับอารมณ์นี้ความเป็นเราก็อยู่ตรงนี้เมื่อจิตไปอารมณ์นี้ความเป็นเราก็อยู่ตรงนี้ ความเป็นเราจะเคลื่อนไปพร้อมกับวิญญาณอยู่ตลอดเวลา นะ อย่างนี้ เพราะนั้นเราจึงต้องสร้างสมาธิคือความตั้งมั่นตรงนี้ อยากตรงนี้พอใจตรงนี้ก่อนและเมื่อจิตเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราอยาก สิ่งที่เราตั้งมั่นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในอำนาจควบคุมของเราที่สุดมันก็มีการแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาปัญญาเกิดแล้ว นะ นั้นสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญาตรงนี้
แล้วลำดับของการเกิดปัญญามีลำดับยังไง
ลำดับของการเกิดปัญญา <coughs> จะมีลำดับของการเกิดปัญญาในเบื้องต้น นะ เป็นเรื่องที่ว่า เช่นว่า คนคนนั้นจะมีศรัทธาได้อย่างไร คนคนนั้นเข้าไปสังเกตธรรมมันเป็นที่ตั้งแห่งโลภะโทสะโมหะ ของคนคนหนึ่งนะซึ่งมีอยู่น้อยน่าจะมีน้อยด้วยปัญญานิดๆหน่อยๆนะเขาก็เริ่มมีศรัทธาในสมณะผู้นั้น เมื่อมีศรัทธาก็เข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม เมื่อฟังธรรมก็ทรงจำธรรมนั้นไว้แล้วเอาไปไข้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ปัญญาที่ละเอียดลึกซึ้งจะเกิดขึ้นมาอีกที เป็นปัญญาที่เริ่มแน่นแฟ้นแล้ว นะเริ่มเข้าใจในธรรมะคำสอนเพราะเอาไปไข้ควรพิจารณา ฉันทะเกิดอุตสาหะเกิด นะพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม เขาจะมีวิหารธรรมเครื่องอยู่ของจิตละอย่างนี้
ปัญญาตัวนี้ต้องเกิดขึ้นอีกครั้ง
ปัญญา
เห็นที่อีกครั้งที่ว่า เกิดละเอียดลึกซึ้ง แล้วคือเห็นเห็นรูปแบบเรา
ปัญญาตรงนี้ก็คือปัญญาที่เห็นอริยสัจนั่นเอง นะ
จะต่อจากความ โสดาบัน มักไอ จิตเห็นจิต อะไร
อ๋อ
ที่เห็นปัญญาครั้งแรก
ตรงที่เป็นโสดาปัตติมรรคใช่ไหม
แล้วก็
ถ้าต้องการขยับต่อไปนะขยับต่อไปเนี่ยคือเป็นขั้นของสกทาคามี ผู้เจ้าบอกละสังโยชน์3ตัวได้เท่ากับโสดาบันเพียงแต่ราคะโทสะโมหะเบาบางลงนั่นคือความเร็วในการทิ้งอารมณ์จะเร็วขึ้น นะ ส่วนอนาคามีนั้นก็คือจะสามารถ ละในส่วนของ ความพอใจไม่พอใจอันเกิดจากอายตนะ5ของกาย นะ เพราะฉะนั้นอายตนะ5ของกายเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยกระทบกันแล้ว โยมสามารถวางความพอใจไม่พอใจได้ทันที นะ นี่อนาคามีนะ
ไม่ได้ตั้งใจวางนะคะ จะมี เหมือนกับว่า พอมันเป็นปุ๊บมันวางเอง ก็เลย
คนจะวางเองได้ต้องชำนาญโยม ต้องฝึกมาก่อน ไม่ฝึกก่อนจะวางเองไม่ได้สติปัญญาจะอยู่ๆจะลอยเกิดขึ้นมาเองไม่ได้ ต้องผ่านการฝึกฝน พุทธเจ้าบอกต้องศึกษาตามลำดับ ปฏิบัติตามลำดับมีการกระทำตามลำดับ จึงจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้ อยู่ๆโยมจะดับ อารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตาไม่ใช่ นะ ต้องมีการฝึกฝน พอดับอารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตาปั๊บผู้เจ้าถึงจะชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ ได้เวลาหรือยังนะ
มีเด็กถามผมไม่ค่อยเข้าใจครับ
อ๋อ อ่าฮะเชิญ
สัมมากัมมันตะกับสัมมาชีวะเนี่ย
อ่าฮะ
มันต่างกันยังไง
สัมมากัมมันตะกับสัมมาชีวะ <coughs> ต่างกันอย่างนี้ <coughs> สัมมากัมมันตะคือศีลห้าสามข้อแรก การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกามใครได้ศีลห้าสามข้อแรกนี้ชื่อว่าได้สัมมากัมมันตะ นะ ส่วนสัมมาชีวะคือ การเลี้ยงชีวิต ที่เป็นไปกับด้วยความไม่เบียดเบียน นะ การไม่คดโกงนะ การเลี้ยงชีวิตที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะ นี่คือความต่างกันการกระทำทางกายที่เอาไว้เลี้ยงชีพตัวเองเนี่ย แต่นั่นคือการกระทำของกายที่ ไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามสามอย่าง ต่างกันนิดเดียวนะ มีข้อสงสัยเรื่องการภาวนาไหม นะ จับประเด็นหลักๆเข้าไว้นะ ละความเพลินตั้งจิตอยู่กับกายแค่นั้นนะ เรื่องหลักๆแค่นี้ นะ นั้นถ้าเราดูที่พระศาสดาสอนในเรื่องการภาวนาแล้วก็จะไม่หนีจากตรงนี้ นะและถ้าเรารู้เรื่องปฏิจจสุบาทจำ ถ้าจะสวดมนต์สวดสายปฏิจจสุบาทสวดกฎอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเอง เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปพระศาสดาสวดตรงนี้ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเวลาอยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวสาธยายตรงนี้กฎอิทัปปัจจยตา นะ และสาธยายปฏิจจสุบาทวงรอบเกิดเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป <coughs> เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ไล่มาเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ นี่คือลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตายความตายเกิดมาได้อย่างนี้ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุความตายเกิดแต่เหตุถ้าเหตุดับ ความตายจะดับไปด้วย เข้าไปดับที่เหตุ พระองค์สาธยายวงรอบการดับ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ไล่มาจนทั้งความตายดับ พระพุทธเจ้าเราสวดตรงนี้ ถ้าต้องการสวดเหมือนพระศาสดาของเรา นะซึ่งพระองค์บอกว่าถ้าพระองค์ก้าวซ้ายเธอต้องก้าวซ้ายถ้าพระองค์ก้าวขวาเธอต้องก้าวขวา แม้พระองค์จะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนก็ตามอริยบุคคลจะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเพราะจะไม่เชื่อว่าผู้เจ้าก้าวผิด นะ
ได้
นะฮะ
ทำไมพอไม่มี พออวิชชาแล้วมาสังขารนะครับ
นะฮะ
ทำไมพระ บางอาจารย์อธิบายว่าต้นเหตุของความทุกข์เกิดจากขันธ์ห้าก่อน
เกิดจากอะไรนะก่อน
ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
อันนี้จากอวิชชามาสังขาร
อ๋อ สังขารเนี่ยเป็นคำที่กว้าง สังขารที่ต่อจากอวิชชาเนี่ย ไม่ใช่สังขาร <coughs> ที่เป็นตัวย่อในขันธ์ห้าคือขันธ์ห้าทั้งหมดเลยสังขารตัวนี้ นะ สังขารตัวนี้สังขารทั้งหลายเนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ระบบสมมุติสังสารวัฏทั้งระบบเนี่ยมีเพราะไม่รู้ นะ จากนั้นเนี่ยถึงจะแยกสังขารขันธ์ห้าเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือวิญญาณกลุ่มหนึ่งคือนามรูป ตัวนามรูปเนี่ยจึงเป็นสังขาร นะ และตัวนี้เป็นวิญญาณ ทั้งหมดก็คือสังขารทั้งหมดเหมือนกันแหละแต่แยกกลุ่มของสังขารออกมานะหรือเหมือนบอกว่านามรูปคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณก็เป็นนามนะแต่พอแยกวิญญาณมาแล้วนามรูปเหลือกี่ตัว4ตัวอยู่ที่การจัดกลุ่ม การจะอธิบายระบบทางโลกต่อได้นั้น ต้องแยกวิญญาณกับนามรูปออกเพราะวิญญาณเป็นผู้เข้าไปรู้ในนามรูปทั้ง4ตัว ถ้าไม่แยก2กลุ่มนี้จะอธิบายอะไรต่อไม่ได้ จะบัญญัติอะไรต่อไม่ได้
เพราะข้อที่สองในสังขารครับ
อือฮึ
ในขันธ์ห้ามันก็จะมี นามมีวิญญาณมีนามรูปมี
อ่าฮะ
เวทนาเนี่ย
ใช่ ใช่
มันเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันอยู่ในอันเดียวกัน สังขารตัวนี้ สังขารตัวนี้ <coughs> คือขันธ์ทั้งสี่ นะ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ถึงบอกโยมสังขารเป็นคำที่กว้างมาก นะ เหมือนคำว่านิโรธก็เป็นคำที่กว้างปรินิพพานก็เป็นคำที่กว้างสุญญตาก็เป็นคำที่กว้าง สุญญตาไม่ได้หมายถึงวิมุตติอย่างเดียว สุญญตาพระศาสดาอธิบายหมายถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายนะขึ้นไปถึงสัญญาเวทิตนิโรธขึ้นไปถึงนิพพาน เรียกสุญญตาได้ทั้งหมด นะ นิโรธ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปจนถึงนิพพานเหมือนกัน นิโรธจึงเป็นชื่อแทนนิพพาน นะหรือนิโรธพระศาสดาจึงบอกว่าคือความดับแห่งขันธ์ทั้งห้า นะรูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับ สังขารเป็นคำที่กว้าง <coughs> สังขารไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งอย่างเดียว นะ ต้องอยู่ว่ากำลังพูดถึงกลุ่มก้อนของอะไร สังขารคือสังคตธรรมสังคตธรรมหมายถึงธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้วิญญาณก็ถูกปรุงแต่งได้เวทนาก็ถูกปรุงแต่งได้รูปก็ถูกปรุงแต่งได้ทุกอย่างถูกปรุงแต่งได้หมดในขันธ์ทั้งห้าจึงถูกเรียกว่าสังคตลักษณะ ธรรมธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้สังคตธรรม คุณสมบัติของมันคืออะไรเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เพราะนั้นรูปเกิดปรากฏไหมเวทนาเกิดปรากฏไหม สัญญาสังขารวิญญาณเกิดปรากฏทั้งสิ้นดับปรากฏไหมดับปรากฏทั้งสิ้น เห็นนะ เกิดปรากฏเรียกว่าอุปาโทปัญญายติมีการเกิดปรากฏ เกิดแล้วเสื่อมไหมเสื่อมเรียกว่าโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏ เป็นคุณสมบัติของสังคตธรรมหรือสังขารทั้งหลาย เข้าใจไหมรวมขันธ์ห้าหมดเลย นะ
แล้วก็มาแยกย่อยก็ต่อไป
แล้วมาแยกย่อยออกมาใช่ใช่ค่อยๆแยกย่อยสังขารทั้งหลายคือขันธ์ห้าจากนั้นแยกเป็นสองกลุ่มคือวิญญาณกับนามรูปสี่ตัวซึ่งวิญญาณจะเป็นคนเข้าไปรู้ในรูปนามทั้งสี่ตัวนี้ พุทธเจ้าจึงบอกการบัญญัติการพูดจาคลองแห่งการเรียกคลองแห่งการพูดจาคลองแห่งการบัญญัติเรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญามีเพราะวิญญาณกับนามรูปไอ้สองกลุ่มธรรมชาตินี่มันทำงานด้วยกันแค่นั้นเอง นะ
อาจารย์ เรามากับลงก่อนเริ่มต้นเนี่ย มันก็เป็นสุขนะแล้วในการที่เรา พอความทุกข์ดับลงก็เป็นสุขแล้วมันสุขจริงๆมันรู้สึกเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่สุข
ไม่ใช่ ถ้าขันธ์ห้าดับไม่ใช่สุขแบบสุขเวทนา เราเข้าใจผิดจะเหมือนเข้าใจผิดเหมือนปริพาชก ที่พอสาวกของผู้เจ้าเข้าสมาธิในระดับสัญญาเวทิตนิโรธ ดับสัญญาได้ดับเวทนาได้แล้วปริพาชกถามว่าแล้วมันจะสุขได้ไงเวทนามันดับไปแล้ว ผู้เจ้าบอกว่า สุขในฐานะใดฐานะหนึ่ง ที่เราสามารถเพียรพยายามเพื่อจะบรรลุถึงแต่ไม่ใช่สุขเวทนามันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่สุขเวทนาแต่เราไปคิดหมายถึงสุขเวทนาซึ่งมีการเกิดดับตลอดเวลา แต่สุขในนิพพานไม่ใช่ นะ แต่ก็เรียกว่าเป็นสุขอันหนึ่งใครหมายรู้ว่านิพพานเป็นทุกข์คนนั้นจะเข้าอริยบุคคลไม่ได้แต่ถ้าใครหมายรู้ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งคนนั้นจะถึงอริยบุคคลได้ เขาจะมีขันติมีความเพียรเพื่อจะถึงความสุขตรงนั้น อย่างนี้ นะ